ติดต่อความอร่อยได้ที่ 0985857114 เฟซน้ำยำผลไม้ตราแม่อำนวย นะครับ
ตอนนี้เรามีอะไรมา
วันนี้เรา กินกับส้มตำ
มะม่วง
มะม่วงนะครับ
อันนี้เราสับซอยมะม่วงมาแล้ว
สับซอยมะม่วงมาจะชิมมะม่วง
แล้วอันนี้ก็ผสมอันนี้ง่ายๆสะดวกมาก
ก็เทไปนิดนึงนิดเดียวนะ
จะเทเยอะมันเปลือง
ครับ
แล้วก็เทแบบนี้
เท พอครับพอ แล้วก็
ทีนี้ถ้าชอบเผ็ดก็ไปเอาพริกมาใส่นิดนึง หนูไปเอาพริกมาใส่ไป
ไม่ชอบพริก
เดี๋ยวป้าไปเอาพริกให้ ใส่พริกนิดนึง
อร่อยครับน้ำปลา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับคล้ายๆส้มตำเลยครับ
แต่ว่ามันเป็นน้ำยำ
ใช่มันเป็นน้ำยำ
เป็นน้ำยำสำเร็จรูปนะ แล้วก็
จะมาชิมดูครับจะมาชิมดู
ง่ายไหมสะดวกไหม
สะดวกมากครับ
โอ้โหไม่ต้องไปตำอะไรวุ่นวายเติมอีกนิดนึงนะ
เอ้ยไม่เอานะมันจะเค็ม
ไม่เค็มนิดเดียวนิดเดียว
<laughs>
ไม่ใส่ไม่ใส่เพราะว่ามันเข้มเป็นแบบน้ำยำเข้มข้นมาก แล้วก็ใส่พริกนิดนึงเพราะว่าหนูโตแล้วหนูกินพริกหนูฝึกกินเผ็ดอยู่ ใช่ไหม โอเคไหมใส่นิดนึงนะ ป๊าว่าใส่น้ำยำอีกนิดนึงไหม
โอ้พี่โคตรเยอะครับ
ใส่น้ำยำอีกนิดนึงนะ
ก็ได้
นิดเดียวนิดเดียว พอแล้ว เปลืองมันเปลืองเดี๋ยวเราก็ช่วยกันคน
<laughs> ก็แล้วก็คน
หนูคนฝั่งไหนป้าคนฝั่งนี้ อย่าให้มันหกออกมาอย่าให้มันหกออกมานอกจาก เราให้ท่านผู้ชมดู
แป๊ดแป๊ดได้ยินเสียงแต่นะครับ
อะไรป้าช่วยอันนี้
น้ำยำครับ
โอ้โหถ้าแบบว่าเป็นกล้องรุ่นแบบ มีส่งกลิ่นได้นะครับใครดูอยู่ตอนนี้ก็คือ โอ้โหเสร็จแล้วครับ ใช้เวลาแค่2 นาที เดี๋ยวป๊าชิมก่อนเด้อ ป๊าชิมก่อน เดี๋ยว
<laughs>
ตาหนูตาหนู
อันนิดเดียวพอ
นี่เดี๋ยวพา หนูไม่ชอบกินเปรี้ยวใช่ไหม
ดูนะ
ยังไงล่ะเป็นยังไงหนูกินเผ็ดได้นะ
ถ้าแม่ยำ อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดไลฟ์สด ให้ดูใกล้ๆครับ
น้ำยำอะไรนะ
น้ำยำ
แม่อำนวย
แม่อำนวย
เบอร์อะไรนะให้เขาให้ติดต่อเบอร์อะไรดู
11200756
โอ้ยไม่ใช่เบอร์โทรเบอร์โทร
760 อ๋อ
จะได้สั่งซื้ออีกเนี่ยมันหมดแล้วนี่
0985857114ครับ
อือหือ
กินอีกครับอร่อยครับอร่อยครับกินอีก
กดไลค์ให้กดไลค์ กดไลค์ให้หน่อย น้ำยำแม่อำนวย
แม่อำนวยครับ
แม่อำนวยอยู่ไหนแม่อำนวยเนี่ย
อยู่จังหวัด
อะไร
อะไรไม่รู้จักครับ
เขาไม่บอก
ครับ บอกแต่ชื่อครับ
แต่ว่ามีเบอร์โทรใช่ไหม
ครับ สามารถโทรไปครับ
ลองชิมดูได้ มีขาย ตามร้านค้าทั่วไป ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำโอ้โห
เซเว่น
ตาแม่อำนวย แม่อำนวย
เอาราคาฮาหลวกครับ
แม่อำนวยจะอยู่ กับงานบุญกฐินไหม รู้ไหม
แม่นาวิไปบุญกฐินบ่
รู้
ก็ กองอำนวยการไง ก็ เวลามีบุญกฐิน กองอำนวยการแม่อำนวยก็อยู่ตรงกองบุญกฐิน
<laughs>
เอาอ่านเลยครับ
ตาแม่อำนวยครับ น้ำยำ
น้ำยำสำเร็จรูป มีอย.ด้วย
มีอย.ครับมีอย.
อย.คืออะไรอย.
<laughs>
อย.คือ องค์การอาหารและยา ใช่ไหม
ครับ
โอ้แสดงว่าได้รับมาตรฐานอย.กินแล้วปลอดภัย อร่อยด้วย
อร่อยครับ
อร่อย
อืม อร่อยจริงครับไม่ให้อร่อยเลยครับ
บอกเบอร์โทรอีกทีดิ
ได้
เผื่อท่านผู้ชมจดไม่ทัน
0985857114
บ๊ายบายแม่อำนวยแล้ว
บ๊ายบายแม่อำนวยครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่นะครับแม่อำนวยครับ
เจอกันใหม่ครับ
ก็อย่าลืมนะ ไปจดเบอร์โทร
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอ ย ปัวเลื่อนโอ้ยเว้ยนางเอ้ยปัวเลื่อนเอตะบงยะปัวเลื่อนโอ้ยเว้ยนางเอ้ยปัวเลื่อนเอตะบงทำเมียน